أجمعين أما بعد ขอความสันติสุขจงมีแด่คณะกรรมการคณาจารย์และพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงณัฐวลันทุยอ้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นตัวแทนจากศูนย์ฝึกอบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมประจำมัสยิดบ้านแหลมยางค่ะ วันนี้ใครจะออกมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า มารยาทของผู้เรียน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ผู้เรียนที่ไม่มีมารยาทก็เหมือนกับแสงที่ไม่ให้ความอบอุ่น ความรู้คือแสง มารยาทคือดวงตา หากไม่มีดวงตา แสงก็ย่อมไร้ประโยชน์ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายคะ การเรียนรู้ในอิสลามไม่ใช่เพียงเพื่อความรู้ทางโลกเท่านั้น แต่เป็นหนทางหนึ่งในการเข้าใกล้อัลลอฮฺตะอาลา เพราะการแสวงหาความรู้ถือเป็นอิบาดะห์และนักเรียนทุกคนคือผู้มีภารกิจอันสำคัญในการยกระดับตนเองและสังคมด้วยการตั้งใจศึกษาวิชาความรู้ และให้เกียรติกับครูผู้สอน ความรู้จะไร้ผลหากปราศจากมารยาท ท่านอิหม่ามชาฟีอีเคยกล่าวว่าฉันเรียนมารยาทอยู่ ยี่สิบ ปี และเรียนวิชาอีก ยี่สิบ ปี ท่านสลาฟอีกหลายท่านก็เคยพูดว่าพวกเราเรียนมารยาทก่อนจะเรียนความรู้ ดังนั้นมารยาทของผู้เรียนในอิสลามจึงมีความสำคัญยิ่ง ได้แก่ประการแรก ผู้เรียนจะต้องมีความเคารพกับครูบาอาจารย์ ผู้เรียนที่ดีต้องเคารพครู ดุอาให้ครู และไม่ยกตนเหนือครู อุลามะกล่าวว่าผู้ที่ไม่เคารพครูจะไม่ได้รับบารอกะห์จากวิชา ประการที่สอง ผู้เรียนต้องตั้งเจตนาเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา การเรียนต้องมีความตั้งใจเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่เพื่ออวดโอ้หรือแสวงผลประโยชน์ส่วนตัว ประการที่สาม ผู้เรียนต้องฟังและตั้งใจเรียน ดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะลาตักฟมาลัยซะละกะบิฮิอิลม์ อินนัสซัมอะวัลบัศรวัลฟุอาด กุลอูลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา ซึ่งมีใจความว่า และอย่าได้เดินตามสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้เกี่ยวกับมัน แท้จริง การได้ยิน การมองเห็น และจิตใจ ทั้งหมดนั้นจะถูกสอบสวน ซูเราะห์อัลอิสรอ อายะที่ สามสิบหก อายะนี้เป็นการสอนให้มนุษย์ใช้สติปัญญา และไม่กล่าวอ้าง หรือกระทำสิ่งใดโดยปราศจากความรู้ หรือหลักฐานที่ถูกต้อง เพราะอวัยวะทุกส่วนรวมถึงการได้ยิน การมองเห็น และความคิด จะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำและคำพูดในวันพิพากษา ประการที่สี่ ผู้เรียนจะต้องมีความถ่อมตน และอดทนในการแสวงหาความรู้ เพราะความรู้เปรียบเสมือนแสงสว่าง ไม่สามารถอยู่ร่วมกับความหยิ่งยโสได้ ประการที่ห้า และผู้เรียนจะต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับ รู้ คนที่มีความรู้แต่ไม่ปฏิบัติตาม คือผู้ที่อัลลอฮ์ประณามไว้ในอัลกุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม กะมะซะลิลฮิมาริยะฮมิลุอัสฟารา ซึ่งมีใจความว่าเหมือนลาแบกตำรา สุเราะห์อัลจุมุอะห์อายะที่ห้า จากอายะนี้ชี้ให้เห็นว่าอัลลอฮ์กำลังเปรียบคนที่มีคัมภีร์ศาสนา ในกรณีนี้คือพวกยิวที่ได้รับตอรอตแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนในนั้น กับลาที่แบกหนังสือ แต่ไม่เข้าใจ ไม่ตระหนัก ไม่ปฏิบัติ จึงเป็นอุปมาให้เราตระหนักว่า แค่มีความรู้แต่ไม่ปฏิบัติตาม ก็ไม่ต่างจากสัตว์ที่แบกหนังสือโดยไม่รู้ค่า พี่น้องที่บ้านทั้งหลายคะ หากผู้เรียนมีความรู้แต่ไร้มารยาท ความรู้ของเขาอาจกลายเป็นโทษก็ได้ แต่หากผู้เรียนมีทั้งความรู้และมารยาทอันงดงาม เขาจะเป็นหนึ่งแสงสว่างที่จะนำพาตนเอง ครอบครัว สังคมไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ทั้งโลกนี้และโลกหน้าอย่างแน่นอน ผู้เรียนทั้งหลายคะ อยากทราบว่าคุณธรรมประจำใจที่นักเรียนทุกคนต้องมีในการเรียนการศึกษาคืออะไรหรือคะ นั่นก็คือ ผู้เรียนจะต้องมีความขยันขันแข็ง มีระเบียบวินัย อยู่ในโอวาทและคำสั่งของครู และสุดท้ายนี้ขอฝากผู้เรียนทุกท่านว่า มารยาทของผู้เรียนคือรากฐานของการได้รับความรู้ที่มีบารอกะห์เพราะความรู้ที่ไม่มีมารยาทเปรียบเหมือนต้นไม้ที่ไร้ราก ขอให้พวกเราเป็นนักเรียนที่ดี มีความเคารพ อ่อนน้อม และเรียนเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้น อินชาอัลลอฮ์ วะบิลลาฮิตตอฟีก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์